ครับจากบรรยากาศของการทำบุญบรรยากาศของการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับชวนคุณผู้ชมไปติดตามกิจกรรมการสวมชุดมลายูนะครับที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีกันบ้างแม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับจะมีการดำเนินคดีกับนักกิจกรรมเก้าคนแต่ว่าปีนี้ตอนนี้ครับเริ่มมีเยาวชนจำนวนมากทยอยเดินทางไปรวมตัวกันครับทางผู้จัดงานเขาระบุว่าได้มีการพูดคุยกับกองทัพภาคที่สี่แล้วและในปีนี้ก็มีการระมัดระวังนะครับเรื่องของธงสัญลักษณ์แล้วก็ถ้อยคำในการปราศัยบนเวทีด้วยครับติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์นะครับรายงานสดมาจากหาดวาสุกรีอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีครับคุณติชิลาเชิญครับ
ขณะนี้นะคะเยาวชนนับพันคนจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทยอยเดินทางมารวมตัวที่หาดวาสุกรีในอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีแห่งนี้นะคะโดยในส่วนของผู้จัดงานในปีนี้ค่อนข้างจะกวดขันเรื่องการใช้ธงสัญลักษณ์รวมถึงมีการตรวจอาวุธด้วยนะคะเพื่อป้องกันมือที่สามนั้นเข้ามาสร้างสถานการณ์ค่ะ เยาวชนมุสลิมสวมชุดมลายูทยอยเดินทางมารวมตัวที่หาดวาสุกรีอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีในกิจกรรมการรวมตัวมาลายูรายา สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดโดยสมัชชาประชาสังคมชายแดนใต้นะคะซึ่งปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะคะที่จัดกิจกรรมนี้ต่อเนื่องค่ะหลังการเฉลิมฉลองฮารีรายอหรือว่าสิ้นสุดวันถือศีลอดนะคะแม้ว่าก่อนหน้านี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าจะมีการดำเนินคดีกับกลุ่มเยาวชนเก้าคนจากการจัดงานสวมชุดมลายูเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในข้อหายุยงปลุกปั่นแต่ว่าในปีนี้คาดว่าจะมีการรวมตัวของเยาวชนมากขึ้นนะคะ ซึ่งผู้จัดงานระบุว่าปีนี้ได้มีการพูดคุยกับกองทัพภาคที่สี่แล้วนะคะซึ่งหน่วยงานด้านความมั่นคงนั้นกังวลเรื่องของการใช้ถ้อยคำบนเวทีและธงสัญลักษณ์ต่างๆทางผู้จัดงานจึงมีการจัดวางสมาชิกหน้างานเพื่อกลั่นกรองแจ้งกฎข้อห้ามและขอความร่วมมือผู้ร่วมงานระมัดระวังในเรื่องนี้อย่างเข้มงวดนะคะรวมถึงป้องกันการนำอาวุธเข้ามานะคะเพราะว่าอาจจะมีผู้แฝงตัวเข้ามาสร้างความรุนแรงค่ะ นายมูฮัมหมัดอาลีเดงนิหนึ่งในนักกิจกรรมที่ถูกดำเนินคดีไม่ได้กังวลนะคะแม้ว่าจะถูกดำเนินคดีหลังจากกิจกรรมนี้เพราะเชื่อว่าจะสามารถต่อสู้ทางคดีได้ค่ะซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจนะคะและเชื่อว่าปีนี้จะมีการรวมตัวของเยาวชนมากขึ้นแม้ว่าจะมีความพยายามสกัดกั้นการเดินทางมาของเยาวชนบางพื้นที่ค่ะ
มีบางพื้นที่เนี่ยมีการห้ามเยาวชนไม่ให้เข้ามาในพื้นที่ ทางผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันเนี่ยเขาก็จะอ้างว่าเป็นคำสั่งจากกรมนซึ่งเราก็คิดว่า มันไม่น่าจะเป็นคำสั่งของกรมนเพราะเราคุยกันกับทางกรมนแล้วกรมนยืนยัน เมื่อวานว่า เขาจะไม่มีการสกัดกั้นแล้วก็จะอำนวยความสะดวกในการเดินทางเข้ามา
เนายมูฮัมหมัดอาลาดียืนยันนะคะว่าการแสดงออกด้วยการแต่งกายมาลายูนั้นเป็นการแสดงอัตลักษณ์และเป็นการแสดงพลังของเยาวชนจึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากังวลนะคะเพราะว่าความหลากหลายทางวัฒนธรรมเป็นเรื่องปกติที่พบเห็นโดยทั่วไปโดยเฉพาะชายแดนอย่างที่ภาคเหนือก็มีการแต่งกายของชนเผ่าต่างๆซึ่งหากมีการส่งเสริมมากขึ้นก็จะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งปัจจุบันนั้นก็มีความตื่นตัวมากขึ้นทั้งในไทยมาเลเซียและอินโดนีเซียนะคะทั้งนี้ชุดแต่งกายมาลายูนั้นมีส่วนประกอบสำคัญคือหมวกหรือว่าตันเยาะซึ่งเป็นการพับผ้ารูปมงกุฎรูปแบบต่างๆนะคะเสื้อหิยะมีลักษณะคล้ายสูทใส่สวมทับเสื้อบาโลบางอกางเกงและผ้าพันจากสะดือถึงเข่าเรียกว่าซัมปินค่ะและภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบรรยากาศสดๆนะคะขณะนี้ในส่วนของเยาวชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทยอยเดินทางมาที่นี่นะคะโดยในส่วนของผู้จัดงานนั้นขอความร่วมมือให้มีการจอดรถอยู่ภายนอกนะคะเพราะว่ามีเยาวชนค่อนข้างมากนะคะและจะมีการเดินเท้าเข้าไปในพื้นที่งานบริเวณหน้าหาดค่ะซึ่งในปีนี้เรียกได้ว่าการจัดงานนั้นค่อนข้างจะลงตัวมากขึ้นนะคะและเชื่อว่าจะมีเยาวชนจำนวนมากเข้าร่วมในงานนี้ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดปัตตานีค่ะ
ครับขอบคุณคุณติชิลานะครับ